เนโอเคโอ้อาหารเย็นของเราวันนี้นะจ๊ะส้มตำแกงเห็ดพึ่งจ้าไข่เจียวน้ำลายใหญ่ยำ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 อะเดชแซบบ้อแซบป้อแซบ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 บักคักนะผมเนาะแซบบักคักเลยอู้ อันนี้เรามีแม่ครัวส่งตรงมาจากจากไหนจากร้ <laughs> จากโปรโมโทไหมจากโปรโมโทข้าว <laughs> ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวกลมจกข้าวเหนียวข้าวกลมเอายิงถึงไหมเส้นไหม,ไหมข้าวาบวชย่างยังฉี่ย่ง,ยงข้าวสวยก่อนเทินกล้องอพอเราทายแล้วมันเทินไม่ได้ มันก็จะจบไปแล้วก็จะจบไปแล้วได้แคบมลยก็ได้กินข้าได้สองตัวเนี่ยกินข้าวด้วยลูกไอรีนเอ a t the rice เอาสดคันจะซีดอเลรเดอร์พอกลก่โอเค eat a bit too greasy with it ยำๆๆๆมึนคอยตั้มขายแซ่บแซ่บ Con phải <laughs> tâm khai mm. mama, chỉ bằng senior với cả, cái này đây cũng mama, same, same mm. that that is a, they call like look the same like rice birdie. they call it like that, it's purple color but it's sticky also, mm. want to try, you want biết một là bơ mạ cải má, mình